เปิดดวงชะตาราศีและลัคนาราศีกรกฎ ในเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนนะครับ จะเป็นเนื้อหาคนละอย่างกับคลิปที่ทำลงให้คลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้จะเป็น วาระที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายนะครับ ก็จะโฟกัสไปที่ ดาวพฤหัสบดีนะครับ เพียงอย่างเดียวนะ ซึ่งสำหรับกรกฎเนี่ยดาวพฤหัสก็ เอ่อเป็นดาวความก้าวหน้า แล้วก็เป็นดาวแห่งการบุกเบิก ดาวแห่งเรื่องของการเผชิญปัญหานะครับ ความติดขัดต่างๆเนาะ ซึ่งการที่ ดาวพฤหัสย้ายนะ เรารีแคปนิดนึงก็คือก็ช่วยให้ก้าวหน้าขึ้น แต่ว่าความก้าวหน้าเนี่ยอาจจะมาจากสิ่งที่มันต้องแก้ปัญหาหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่กรกฎที่ต้องบุกเบิกนะฝ่าฟัน บุกเบิกฝ่าฟันแล้วจะ พบกับความสำเร็จแล้วความก้าวหน้านะครับอริสุภะกุมรักนะครับ คืออริสุภะนะอริคือการต่อสู้เนาะสุภะคือก้าวหน้า เพราะนั้น ดาวดวงนี้ส่งผลให้ถ้ากรกฎอยากจะก้าวหน้าต้องต้องต่อสู้ต้องทำเรื่องที่ยาก นะครับ ถ้าเป็นเรื่องที่ง่ายๆไม่ต้องต่อสู้หรือบุกเบิกอะไรมากเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลถึงความก้าวหน้า มากนักนะครับ ถ้าอยากก้าวหน้าต้องสู้นิดนึงนะต่อสู้หน่อยนะครับ ดาวดวงนี้เป็นมหาอุดกุมรักนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ชัยชนะอยู่กับเราอยู่แล้ว เพียงว่า ชัยชนะนี้มันมันได้มาเนี่ยมันไม่ได้ได้มาแบบง่ายๆแต่มันก็ได้มาด้วยการแลกด้วยอะไรที่มันต้อง ใช้หยาดเหงื่อแรงกายนิดนึงนะครับ นั่นคือดาวพฤหัสเนาะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของเดือนตุลาคมนะ เอ่อเดือนตุลาคมเนี่ย กรกฎก็มีเรื่องให้ พูดคุยอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามีดาวที่ อันดับแรกก็ส่งผลดีนะ ก็คือดาวศุกร์เนาะดาวศุกร์เนี่ยสถิตเป็นปฐมเกณฑ์เลยนะ ดาวศุกร์สถิตเป็นปฐมเกณฑ์ดาวศุกร์เนี่ยจะยกย้ายวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดตุลาคม ย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกัน ได้เป็นปฐมเกณฑ์เลยนะครับแล้วนี่ส่งผลดีอย่างไรล่ะก็บอกให้ใจชื้นก่อนนะครับส่งผลดีกับกรกฎนะครับ เรื่องสำคัญเลยแล้วเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภเป็นสำคัญมากนะครับแล้วก็ ช่วงปลายเดือนเนี่ยนะดาวก็มีดาวย้ายอีกนะดาวอังคารเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกใช่ไหม แล้วเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะแล้วกลายเป็นว่าอังคารก็เป็นดาวโชคลาภอีกดวงหนึ่งนะเท่ากับว่า ใบ้นิดนึงนะว่า กรกฎเนี่ยจะเป็นราศีที่โชคลาภเด่นมากนะครับเด่นมากๆแต่ <laughs> บอกอย่างนี้นะครับใน <coughs> ในขยักแรก ในขยักแรกเนี่ยคือรอบวันที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดตุลานะครับเด่นด้วยดาวศุกร์ส่วนขยักที่สองเนี่ยยี่สิบหกตุลาโดดเด่นด้วยอังคารเออเพราะฉะนั้นโดดเด่นสอง สองขยักแต่โดดเด่นมากกว่าก็คือขยักที่สองนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะได้ลุ้นมากๆจริงๆคือน่าจะเป็นงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนใช่ไหมเออเออนะแต่เดือนตุลาเนี่ยได้ลุ้นไหมก็ได้ลุ้นแหละนะครับเอออันนี้โชคลาภนะบอกก่อนนะมองเห็นนะปุ๊บนะครับคราวนี้เรามาไล่เรียงกันนะในเรื่องของดวงชะตาภาพรวมทั่วไปนะครับเรื่องของการงานเนี่ยชาวราศีกรกฎรวมถึงลัคนากรกฎการงานเนี่ยมันยังเต็มไปด้วยเรื่องของการแก้ปัญหาอยู่นะอ่าแล้วก็การแก้ปัญหาเนี่ย ไม่ว่าจะแก้ดีแค่ไหนนะครับ หรืออาจจะแก้ไม่ดีก็ได้นะครับแต่บอกก่อนว่าถึงแม้จะแก้ดีแค่ไหนอะแต่ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอะมันก็ ไม่สามารถแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็ยังมี จุดที่บกพร่องอยู่มันยังมีจุดที่เป็นตำหนิอยู่นะครับในงานของเรา ด้วยคุณภาพดาวเนาะพอเป็นปรเกษตรเนี่ยคือไม่สมบูรณ์ละ นะพยายามจะทำยังไงก็เหนื่อยเลยครับหรืออาจจะต้องทำแบบเยอะจริงๆแก้ไขปัญหาหลายจุดจริงๆนะครับมันถึงมันถึงจะแก้ได้นะครับแต่ดูแล้วยากนะ ถามว่า ถ้าเกิดเป็นงานที่แบบแก้แล้วแก้ปัญหาแล้วก็จบจบไปเนี่ย มันก็จะทิ้งร่องรอยบางอย่างอยู่ดีนะครับเช่นคุณแก้เรื่องงานได้แต่ว่าคุณอาจจะทิ้งร่องรอยความไม่แฮปปี้เกี่ยวกับเรื่องคนเอาไว้นะครับหรือคุณแก้เรื่องคนได้ ก็ต้องทิ้งร่องรอย ความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องงานไว้ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะมันจะเป็นแบบนี้นะเพราะยังไงก็คุณภาพดาวที่เป็นปราเกษตรมันไม่ได้สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับข้อดีก็คือ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในงานในองค์กรหรือแม้กระทั่งในชีวิตของเราเนี่ย นะดาวดวงนี้ค่อนข้างที่จะมีพละกำลังมากนะครับถ้าเราขอร้องขอความช่วยเหลือนะครับหรือว่าขอคำปรึกษากับผู้ใหญ่ นะผู้ผู้บังคับบัญชาเจ้านายเนี่ยนะครับก็จะสามารถทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะหรืออย่างน้อยเนี่ยเจ้านายเนี่ยนะครับเขาก็น่าจะมองเห็นนะความตั้งใจจริงของเราในการทำงานหรือการแก้ปัญหานะครับผู้ใหญ่เขามี power นะ พูดง่ายๆว่าช่วงนี้คุณจะเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่สามารถชี้ขาดได้เลยนะครับชี้เป็นชี้ตายได้เลยนะครับชี้อนาคตได้เลยอะนะค่อนข้างมี power มากนะครับเพราะฉะนั้นนะก็ใกล้ๆผู้ใหญ่ไว้หน่อย นะที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่ากรกฎจะต้องไปเลียใครนะอ่า พูดเนี่ยให้ให้คุณรู้ในเรื่องของ สภาวะการใช่ปะ ถ้าสภาวะการในบางช่วง นะครับ ดาวของคุณแข็งแรง คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องไปพึ่งใครใช่ปะ แต่ในสภาวะการตอนนี้เราเห็นว่าดาวผู้ใหญ่เนี่ยมีผลต่อความก้าวหน้าของคุณมากเพราะฉะนั้น บางครั้งเนี่ยเราก็ ไม่จำเป็นต้องไป พายเรือทวนน้ำนะครับให้มันเหนื่อยฟรีๆใช่ไหม เราก็ตามน้ำไปบ้างก็ได้เนาะ เอออย่างน้อยๆมันก็เพื่อความสบายใจของหลายๆคนนะครับเรื่องการงานของคุณเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นะเจ้านายเนี่ย มีบทบาทเยอะ ในงานของคุณในธุรกิจของคุณไม่ว่าคุณจะทำงานรูทีนงานประจำหรือว่าทำธุรกิจเองนะค้าขายนะครับธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่นะครับ ช่วงนี้คนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะมีบทบาท นะมีบทบาทกับคุณมากเป็นพิเศษนะครับ เนาะแต่ก็สามารถที่จะ ผ่านพ้นแล้วก็บริหารจัดการได้นะครับด้วยความที่ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นมหาอุดเราทับลัคนาราศีก็บ่งบอกถึงองค์รวมความมั่นคงนะครับว่าค่อนข้างมีความมั่นคงนะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ กรกฎอะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับตำแหน่งใหม่ ได้เลื่อนขั้นนะครับมีเรื่องความรับผิดชอบมีมีเกียรติประวัติเข้ามาในช่วงนี้นะครับมีตำแหน่งแห่งหนเข้ามา ก็ถือว่าดีนะครับเรื่องงานเนี่ยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพียงแค่ว่าอาจจะต้องปรับตัวหน่อยนะครับปรับตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะฮะ ต่อมาเรื่องการเงินเนี่ยนะฮะเรื่องการเงินเนี่ยเห็นชัดว่าจริง ก็ไม่ได้แย่นะครับ <laughs> ไม่ได้แย่นะครับ การเงินของชาวราศีกรกฎเนี่ยช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับเป็นเกษตราธิบดีเลยนะครับก็คือเข้มแข็งมั่นคงหาเงินได้เยอะนะครับเงินเหลือพูดง่ายๆเหลือเลยนะครับเป็นเป็นช่วงที่ครึ่งเดือนเนี่ยใช้ เขาเรียกว่ามีมีเงินใช้อ่ะสบายอ่ะเห็นตัวเลขในบัญชีอะไรเงี้ยสบายอันนี้มันจะเห็นชัดสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับ เอ่อใครที่แบบค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวทำงานฟรีแลนซ์ รับงานจ้างงานอะไรพวกนี้ก็จะเห็นชัด นะครับ ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของอสังหานะครับอันนี้ก็ใช้ได้มีเกณฑ์ที่จะแบบ เอ่อปล่อยไว นะซื้อมาขายไปรวดเร็วนะครับ งานอสังหาก็ถือว่าดี ครึ่งเดือนหลังเนี่ย ดาวการเงินก็ เปลี่ยนแปลงยกย้ายนะครับแต่ย้ายไปไม่ได้ไปไหนไกลเขาก็ ย้ายไปที่ตำแหน่งการเดินทางเพราะฉะนั้น ครึ่งเดือนหลังเนี่ยถ้าคุณอยากจะให้ สถานะทางการเงินของคุณ มันสม่ำเสมอนะครับมันดีอย่างสม่ำเสมอเนี่ยอาจจะต้องหาลู่ทางในการเดินทางสักหน่อยถ้าเป็นงานที่ต้องเดินทางเนาะเดินทางไกลเดินทางไปต่างจังหวัดหรือแม้ทั้งต่างประเทศเลยอันนี้ก็ถือว่าก็สมรูปดวงอยู่นะ เดินทางแล้วจะได้เงินนะครับเฉพาะเดือนตุลาคมนะตุลาตุลาพฤศจิกา ควบสองเดือนนะตุลาพฤศจิกานะครับยิ่งเดินทางยิ่งได้เงินนะครับก็ดีนะใครทำแบบ เป็นในหน้าอย่างเงี้ยซื้อขายที่ดินเงี้ยก็ได้หรือจะเป็น นักลงทุนเองเลยก็ได้นะครับก็ถือว่าเข้าท่าเข้าทีอยู่พอสมควรนะฮะการเงินดีครับนะเป็นช่วง เดือนที่กรกฎ กรกฎไม่ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องไปกังวลอะเรื่องเงินอะนะสบายใจได้เลยนะครับไม่ว่ารายรับหรือรายออกนะอืมใช้ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะชีวิตส่วนตัว ความรักเนี่ยจริงๆดูแล้วอาจจะไม่ใช่คำตอบสักเท่าไหร่ นะครับดาวคู่ครองเองก็ยังเป็นมรณะอยู่เนาะ อ่าถึงแม้ว่าถ้าเกิดในความสัมพันธ์ใครที่ยังมีคู่อยู่เนาะยังไม่ได้เลิกลาเนี่ยก็อาจจะแลดูเนี่ยพอที่จะคุยกันได้ ความสัมพันธ์ก็พอที่จะ พอไปได้อะพอไปได้ไม่ได้แย่ นะครับแต่โอกาสที่จะดีแบบ ถ้าคนสมมติถ้าคนแยกกันอยู่นะแล้วโอกาสที่จะกลับมาหากันในช่วงนี้ก็คงจะยาก แต่ถามว่าคุยกันดีขึ้นไหมก็ดีขึ้น ถ้าไม่คุยกันก็คือว่าอาจจะ ต่างคนต่างมอง กันในแง่ที่ดีขึ้นนึกออกปะ ก็พูดกันในแง่ของดวงดาวนะครับ แต่ในแง่ของความเป็นจริงเนี่ย ดาวดวงนี้ยังตกตำแหน่งมรณะอยู่เลยเพราะฉะนั้นในเรื่องความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้กลับมา แน่นแฟ้นอันนี้สำหรับคนที่เขาแบบ เกิดเหตุนะแยกแยกกันไปนะ เออส่วนคนที่ ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ คุณอาจจะ มีโอกาสได้เดินทางร่วมกันนะ ซึ่งมันเรื่องที่ดีการเดินทางร่วมกันเนี่ยเปรียบเสมือนการแก้เคล็ดนะครับแก้เคล็ดแก้ดวงชะตา เพราะว่าปัตตนิมรณะนะครับถ้าเกิดแฟนของคุณเนี่ย เดินทางนะเช่นเดินทางไปต่างประเทศนะครับ เดินทางต่างจังหวัดไกลๆคือมีการเดินทางเข้ามา อันเนี้ยถือว่าสมรูปดวงนะครับปัตตนิมรณะก็คู่ครองเดินทางใช่ไหมอ่าแต่ถ้าไม่เดินทางเนี่ย นะมันก็ต้องมาดูอีกนะครับว่าเข้าเกณฑ์อย่างอื่นหรือเปล่าถ้าเกิดกรกฎบอกคู่ไม่เดินทางนะแต่คู่ตอนนี้ป่วยอยู่ไม่สบาย อ่ะอันเนี้ยเข้าเกณฑ์มรณะแปลว่าการเจ็บป่วย <coughs> นะครับขออภัยฮะ อืม มรณะเนี่ยแปลว่าการเจ็บป่วย การเดินทาง แล้วก็ยังหมายถึง การจากลาด้วยนะครับเพราะนั้นใครที่อายุเยอะๆตอนนี้ฟังว่าแมนอายุเยอะๆมากๆแล้วอาจจะมีคู่ที่อายุเยอะมากๆแล้วกำลังป่วยอยู่เนี่ย ป่วยออดๆแอดๆกระสอบกระแสหรืออาจจะป่วยหนักเนี่ย นะเราก็ต้องรู้ว่าก็ต้อง พยายามดูแลเขาใกล้ชิดนะครับใกล้ชิดดูอาการใกล้ชิดสักหน่อยนะครับ เออ ส่วนคนที่โสดอยู่เนี่ยนะครับแล้ว เรามองในเรื่องของรักใหม่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ นะครับมันมีโอกาสจะเจอเหมือนกันในช่วงครึ่งเดือนหลัง มีโอกาสจะเจอคนที่ถูกใจมีโอกาสจะเจอคนที่ใช่ที่ถูกต้อง แต่ในความสัมพันธ์ระยะยาวมันก็ยังไม่ได้ ไม่ได้แน่นแฟ้นอะไรขนาดนั้นนะครับ ดาวรักใหม่ดาวอังคาร ขยับเป็นเกษตราธิบดีในวันที่ยี่สิบหกตุลาคม มีโอกาสเจอครับแต่ว่าอังคารเนี่ย เล็งกับมฤตยูนะแสดงว่าโดยความสัมพันธ์พอมีโอกาสเจอปุ๊บมันก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นั้นมันจะสิ้นสุดลงแบบกระทันหัน แบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน ดาวอังคารมฤตยูเนี่ยเป็นคู่ดาวของ ความกระทันหันนะครับ เป็นคู่ดาวของอุบัติเหตุอ่ะอืมแต่ว่ามันอาจจะเกิดเป็นอุบัติเหตุในเรื่องความสัมพันธ์ไง เพราะฉะนั้นกรกฎก็อย่างที่น่าจะเคยบอกกันไปหลายคลิปแล้วล่ะว่าความรักเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบของคุณในช่วงนี้นะครับ น่าจะเป็นเรื่องอื่นมากกว่าการงานการเงินอะไรก็ว่าไปนะครับถ้าคุณโสดอยู่คุณอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่ต้องหาปัญหามาใส่ตัวเลย ไม่ต้องหาเหาใส่หัวเลย นะถ้าคุณโสดอยู่นะ เออถ้าคุณโสดอยู่อยู่คนเดียว อ่าคุณอาจจะมีพูดคุยอะไรกับใครเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับแต่ให้รู้ไว้ว่า เกณฑ์ที่จะมาตกล่องป่องชิ้นกันแบบจริงจังเนี่ยนะครับเกณฑ์ตรงนี้ในดวงยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็พิจารณาดูนะครับ เอ่อแล้วก็ในส่วนต่อมาก็คือเรื่องของสุขภาพแล้วก็โชคลาภนะครับ เอ่อกรกฎเนี่ย สุขภาพของกรกฎดีขึ้นเลยครับ เพราะว่า เอางี้ถ้าเกิดคนที่ ไม่ป่วย นะไม่ได้ป่วยมาก่อนหน้านี้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร ดีปกติอ่ะงี้ง่ายๆไหมง่ายนะครับดาวบาปเคราะห์ก็ไม่เล็ง นะ นะ ดาวบาปเคราะห์ก็ไม่เล็งไม่ไม่ทับไม่อะไรทั้งสิ้น ดาวศุภเคราะห์อย่างดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเข้าทับลัคนาราศีละ วันที่สองตุลาคม นะครับ ไม่ป่วยหรอก <laughs> แต่สำหรับคนที่ป่วย อย่างเงี้ยเข้าใจไหมเพราะว่ากรกฎไม่ได้มันมันก็คงจะไม่สุขภาพดีกันหมดทุกคนนะใช่ป่ะในประเทศนี้เนาะ สำหรับคนที่ไม่ป่วยเนี่ยสบายๆแต่สำหรับคนที่ป่วยอันนี้ก็บอกให้สบายใจได้นะครับว่าคุณจะเจอหมอดี เจอยาดีได้รักษาในสถานที่ที่ดีเจอโรงพยาบาลดีใช่ไหม มีคนช่วยเหลือมีคนให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่อง สุขภาพเรื่องยาเรื่องอะไรต่างๆนะครับก็อันเนี้ยถือว่าดีนะครับก็รักษาได้นะ ต่อมาในเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะครับโชคลาภในวันที่หนึ่งเนี่ยกรกฎเนาะ ลำดับแรกเลยคือดาวโชคลาภคือดาวศุกร์เนาะดวงแรกดวงที่สองคือดาวอังคารอังคารเนี่ยเป็นปราเกษตรก็ไม่สมบูรณ์เอาจริงก็ไม่ค่อยเด่นตรงนี้ ดาวศุกร์เนี่ยยังไปเล็งกับ ดาวเสาร์เนาะ ซึ่งเป็นดาวเสียทรัพย์ไงอืม จริงๆถ้าจะอันดับอาจจะอยู่แบบปลายๆ เนาะแบบแบบแปดเก้าอะไรเงี้ย แต่ว่า หมอแมนก็จัดล่าสุดเนี่ยของวันที่หนึ่งเนี่ย จัดได้แค่หกอันดับนะครับกรกฎก็ไม่ติดนะครับเออนะก็เดี๋ยวค่อยลุ้นกันใหม่ ส่วนวันที่สิบหกเนี่ย สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือ ดาวศุกร์เนี่ยนะดาวโชคลาภของเขาเนี่ยขยับเป็นปฐมเกณฑ์เลยนะ คือขยับ เป็นสามแก่ลัคนานะครับแล้วก็ขยับหนีดาวศัตรู อย่างดาวเสาร์ออกมาด้วย ศุกร์เนี่ยขยับมากุมอาทิตย์ ได้ดาวคู่โสรส มหามงคลมั่งคั่งสมปรารถนาเป็นดาวคู่สมพล แปลว่าความสำเร็จนะครับ อ่าสำเร็จเรื่องอะไรอ่าดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรลาภะเจ้าเรือนโชคลาภโอ้สำเร็จเรื่องโชคลาภสิใช่ไหมเอ่อสำเร็จเรื่องอะไรอีกอ่า ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะสำเร็จเรื่องของ อ่าทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่องยวดยานพาหนะที่อยู่อาศัยใช่ไหมแสดงว่าตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ย เกณฑ์เรื่องโชคลาภของกรกฎเริ่มเด่นแล้วครับนะเริ่มเด่นแล้วหลังวันที่สิบเอ็ดนะ อ่าเริ่มเด่นแล้วแล้วก็นี่ไม่ได้เด่นแค่โชคลาภนะครับเด่นเรื่องที่อยู่อาศัยด้วยนะใครอยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ มีโอกาสทำได้สำเร็จเด่นเรื่องยานพาหนะด้วยนะครับใครอยากจะเปลี่ยนรถนะครับอยากจะเออซ่อมรถหรือขยับเออปรับเปลี่ยนนะยวดยานพาหนะเนี่ย สามารถทำได้แบบ เพราะนั้นดวงคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนเห็นไหม ช่วงสิบวันแรกนี้ก็ยังเฉยๆใช่ไหมโชคลาภไม่เด่นแต่ว่าหลังวันที่สิบเอ็ดเท่านั้นแหละ มีสัญญาณที่ดีเข้ามาเลยนะ รวมถึงพระฤหัสบดีที่เป็นมหาอุดอยู่ด้วย นะแล้วพอวันที่สิบเอ็ดเนี่ยดาวศุกร์โยกสามกับลัคนาเขาโยกกับดาวพฤหัสที่เป็นมหาอุดด้วยได้คู่ดาวศุกร์พฤหัสนะครับคู่ทรัพย์คู่โชค คู่ปัญญาสร้างสรรค์ใช่ไหม เออกลายเป็นดีนะหลังวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเพราะฉะนั้นโชคลาภเนี่ยบอกได้เลยว่า วันที่หนึ่งสำหรับทัศนะของหมอแม่นะวันที่หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่เด่นเท่าไหร่นะครับแต่วันที่สิบหก ได้ลุ้นเลยอ่าได้ลุ้นเนี่ยได้ลุ้นได้เรื่องเลยเห็นไหมดวงดาวเนี่ยมันเปลี่ยนนะทำให้ดวงชะตาคนเรามันเปลี่ยนได้โดยเฉพาะเน้นย้ำนะเฉพาะ ผู้ที่ลัคนากรกฎ รู้ลัคนาแล้วชัดเจนนะไม่คลาดเคลื่อนนะ เออ เพราะลัคนาเนี่ยมีผลสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ส่วนราศีเนี่ยก็สักแบบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็เรื่องของโชคลาภเนาะช่วงหลังวันที่สิบเอ็ดหรือว่า งวดวันที่สิบหกจะโดดเด่นกว่านะครับ เอาล่ะนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับของดวงชะตาลัคนาราศีกรกฎในเดือนตุลาคมหกแปดครับ